ตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ทางโรงเรียนบ้านโต๊ะชูดจึงมุ่งเน้นและมุ่งพัฒนาทักษะการอ่าน การพูด การเขียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านโต๊ะชูด เพื่อขจัดปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ที่อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อนักเรียนในอนาคตได้ ผ่านนวัตกรรมของโรงเรียนที่มีชื่อว่า กระบวนการ PDCA
สำหรับการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนบ้านโต๊ะชูด โรงเรียนบ้านโต๊ะชูดได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โดยใช้รูปแบบการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้โดยกระบวนการ PDCA โดยมีการดำเนินการดังนี้ ลำดับที่ 1 ทำการคัดกรองนักเรียน ลำดับที่ 2 การกำหนดกิจกรรมการพัฒนารายกลุ่ม โดยแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่มอ่อน กลุ่มปานกลาง และกลุ่มเก่ง ลำดับที่ 3 ดำเนินการแก้ปัญหาและพัฒนาการอ่านการเขียนโดยใช้นวัตกรรมตามชั้นเรียน ลำดับที่ 4 ประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียน ลำดับที่ 5 สรุปผลการดำเนินงาน และลำดับที่ 6 พัฒนาแก้ไขปรับปรุงเพื่อผลการพัฒนาให้ผู้เรียนมีการอ่านออกเขียนได้ทุกคน
การนำนวัตกรรม การดำเนินงานตามกลุ่มเป้าหมายนะคะ3ระดับ และการดำเนินงานตามรูปแบบ PDCA ของโรงเรียนบ้านโต้ชูดนะคะทำให้โรงเรียนนั้น มีการพัฒนาการอ่านการเขียนขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะทั้งนี้โรงเรียนก็จะส่งเสริมหรือว่านำนวัตกรรม การพัฒนาการอ่านการเขียนของผู้เรียนให้ตรงกับกลุ่มตามการคัดกรองของผู้เรียนนะคะในปีการศึกษาที่ผ่านมาโรงเรียนก็สามารถพัฒนาการอ่านการเขียนนะคะคิดเป็นร้อยละ 28.57 นะคะทั้งนี้ การพัฒนาการอ่านการเขียนก็มีการเพิ่มขึ้นนะคะโรงเรียนก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะในระดับหนึ่งทั้งนี้เราก็จะพัฒนาการอ่านการเขียนของผู้เรียนนะคะในทุกๆปีนะคะต่อไปเพื่อนักเรียนของโรงเรียนบ้านโต้ชูดค่ะขอขอบคุณค่ะ